อะไรเนี่ย มาจับข้อเท้าฉันทำไม
คุณ
คนอะไรวะมานอนอยู่ข้างถนน
หน้าตาอย่างเงี้ยดูไม่ใช่คู่แข่งว่ะ
ส่วนเรื่องงาน เราหาใหม่ก็ได้ค่ะ
ฉันจะไปสมัครงานแล้ว อุ๊ย อะไรเนี่ย มาจับข้อเท้าฉันทำไม ปอย เอามือออกไปสกปรกหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย โอ๊ย อะไรปอยอุ๊ย เป็นโรคหรือเปล่าก็ไม่รู้ ติดฉันขึ้นมาจะทำยังไงเนี่ยอุ๊ย
โอ๊ยวันนี้จะได้งานไหมเนี่ย หางานมาเป็นเดือนแล้วนะเนี่ย ถ้าไม่ผ่านอีกต้องไปช่วยแม่เก็บผักแน่เลย เฮ้ย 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 เฮ้ยคุณเป็นอะไรคะ คุณ ยาอยู่ไหนอะ คุณ แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะรอฉันก่อนแป๊บนึง คุณ ใช่นี้หรือเปล่าคะ อ่ะนี่ค่ะใช่อันนี้ไหมคะใช่อันนี้หรือเปล่า เดี๋ยวฉันแกะ โอ๊ย อ้าวคุณช่วยฉันประคองเขาขึ้นมาหน่อยสิคะเขาต้องพ่นยา
คุณเป็นใครเนี่ย ผมรีบ
คุณมาช่วยกันก่อน เร็วๆชีวิตคนทั้งคนเลยนะคุณ
อยากช่วยก็ช่วยไปดีก็บอกว่ารีบ ฟังไม่รู้เรื่องเหรอวะ
โอ๊ย
คนอะไรวะมานอนอยู่ตรงข้างถนน
คุณ เป็นยังไงบ้างคะ ดีขึ้นหรือยังคะ ต้องให้ฉันเรียกรถพยาบาลหรือเปล่าคะ ดีขึ้นไหมคะคุณ ต้องการอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
ผมไม่เป็นไรแล้ว
คุณดีขึ้นแน่แล้วนะคะ
ขอบคุณคุณมากนะ
งั้นเดี๋ยวฉันมีสัมภาษณ์งานนะคะฉันต้องขอตัวไปก่อนนะคะ
อืม คุณรีบไปเถอะ ขอบคุณมากนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่หล่อนก็มาสัมภาษณ์งานกับเขาด้วยเหรอ เขานัด9 โมงนะ ไม่ใช่9:20เลทมาตั้ง20 นาทีละ
ใช่ค่ะ เออพอดีเมื่อกี้ระหว่างทางเกิดเหตุนิดหน่อยอะค่ะ
นี่เธอคนที่ช่วยคนเจ็บอยู่เมื่อกี้นี่ เธอก็นะ ช่วยคนอื่นจนตัวเองเสียโอกาสอะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แต่ถ้าเกิดเราไม่ช่วยเขาเมื่อกี้นี้อะเขาอาจจะเสียชีวิตเลยก็ได้นะคะ ส่วนเรื่องงานเราหาใหม่ก็ได้ค่ะ
ลำพังตัวเองยังจะไม่รอดเลย ไม่เป็นห่วงคนอื่นอีก
ยืนทำบื้ออยู่แหละ ไปหาเก้าอี้มานั่งสิ แต่ไม่ต้องนั่งก็ได้มั้ง หน้าตาอย่างเงี้ยดูไม่ใช่คู่แข่งว่ะ
ก็จริงนะ เราสองคนจะได้มีโอกาสเพิ่มขึ้นด้วย
เออ อืม
ใครบอกพวกคุณเหรอว่าผมจะให้โอกาสพวกคุณ
แล้วนี่คุณเป็นใคร มายุ่งอะไรด้วย
คุณไมค์ครับ ผมยินดีกับคุณด้วยนะ คุณผ่านการสัมภาษณ์งานครั้งนี้
ฮะ อะไรนะคะ ฉันเหรอคะ แต่คุณยังไม่ได้ดูเอกสารอะไรเลยนะคะ
อ้อ แล้วผมลืมแนะนำตัวไป ผมเจ เป็นประธานบริษัท TG
อย่าบอกนะ ว่าเป็นคนที่คุยด้วยเมื่อวานอะ
ใช่ครับ เมื่อคืนผมได้อ่านดูประวัติของพวกคุณทั้งสองคนแล้วนะ พวกคุณไม่ผ่านครับ นั่นทางออก เชิญครับ
เอา แบบนี้ก็ไม่ยุติธรรมกับเราสองคนสิครับ ผมเรียนจบสูงกว่าเขาอีกนะ ทำไมคุณไม่ดูเอกสารก่อนนะ
ใช่ ฉันเรียนจบตั้งนอกมานะ จะมาให้ยายนี่แย่งงานได้ยังไงอะ
คุณเจคะ ลองดูเอกสารของทุกคนก่อนก็ได้นะคะ
สำหรับผมอ่ะ ผมพูดคำไหนคำนั้นนะ ส่วนคุณ พวกคุณพร้อมแล้วก็เริ่มงานได้เลย โอกาสอ่ะ มันมีไว้ให้สำหรับคนที่พร้อมเท่านั้นแหละ นั่นทางออก เชิญครับ เดี๋ยวคุณกรอกเอกสารตรงนี้นะคุณไมค์
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ให้โอกาสไมค์
โอ๊ย เสียเวลาชะมัดเลย
รู้งี้ช่วยแม่งแต่แรกก็ดีอะ เชิญครับ